พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำ
คุณหลายๆเด้อครับผู้กำกับอันที่เอาน้ำเอาหยังมาแจกจ่ายให้ประชาชนที่ว่าประสบภัยเดือดร้อนฤดูแล้งนี่ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆสาธุครับ